เงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเข้า
วิ่งกันอยู่นะครับเดี๋ยวถามคุณพี่นิดนึง
วันนี้มาอยู่กับพวกเรา
ครับในนามของคนบุรีรัมย์นะครับเราไป
เชียร์ขอเสียงหน่อยกองเชียร์
ที่ผ่านความภูมิใจสูง
บุรีรัมย์มาราธอน
ประทับใจและสิทธิพิเศษที่ไม่เคยมี
คุณนวินชิดชอบ
รายการนี้นะสร้างความประหลาดใจของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขัน volunteer เอง
6,898,000
มีมาตรฐานไม่ว่าในเรื่องของระยะ
นำไปสู่เป็นรายการแข่งขันที่มีชีวิต
หากมองย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน แฟนบอลรวมถึงนักวิ่งจะผู้ว่าราชการจังหวัดและในนามของชาวบุรีรัมย์
พ่อมาวิ่งรายการหนึ่ง
บุรีรัมย์มาราธอนมันคือ
บุรีรัมย์เนี่ยคอยเชียร์ตลอด จริงๆก่อนที่จะเป็นนะครับ ออนไลน์นะครับก็เลย
ฐานะ instructor ก็ขอกล่าวอย่างที่พูดถึงการผ่านเราจะสนับสนุนชาย 10 หญิง 10 ปีก็เรามาไกลกันด้วยก็เป็นจุดเด่นของเราครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีบุรีรัมย์ปีเราก็อย่างแรกเราพูดได้เลยก็คือเราปิด
ท่านนักวิ่งทั้งหลายที่มาสมัครหัวใจที่สำคัญ แล้วบุรีรัมย์มาราธอนเราฝาก
ตามใจเจ้าภาพครับนักวิ่งครับก็ต้อง
นี่ครับทุกท่านนะครับ 270,000 ที่สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพก่อนนะครับนี่ครับชนถ่ายภาพเลยนะครับ
บุรีรัมย์มาราธอน 2026 พรีเซนเต็ดบาย น้ำแร่
เส้นทางแสงสีเสียงและความเชียร์ที่ไม่รู้จบที่เตรียมพบกับบรรยากาศความสุขไทยนั่นก็คือนี่ชาวไทย นะ number one เสร็จแล้วแล้วก็ นะครับ บุรีรัมย์มาราธอน ครับ number one ครับชูมือครับท่านผู้บริหารรวมถึงนักแสดงตัวด้วยนะครับ เพื่อรับทองคำนะครับ จะแบบให้แบบว่าคละกันนิดนึงรีสอร์ทครับ อติชา